เกิดอีหยัง
ของตาเกิดเดือนเดียวกับภูมิเลย
ภูมิไปเที่ยวถ่ายวิดีโอป่ะลูก ถ่ายเป็นไหมเนาะ
เนี่ย
จริงๆอ่ะ ถ้าตัวมันสูงหกเกี่ยวไอ้หูใหญ่ ถ้าแม่ไม่มาหรอลูก อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอได้นะเนี่ย High resolution ด้วย
HD โอ้ร้อนร้อนร้อน
มาเล่นเต็งเอ้ย
เดี๋ยวแล้วแม่นอนถึงเดียวแม่
แม่ไม่ลง
แรงของมันเราเป็น
แค่ปวดขา
โอ้สวยมากเลยลูก
ทำไมวิดีโอมันไม่ชัดพ่อ
ก็มันมืดไงลูก
ตรงแสงสว่างก็ไม่ชัดไง
เริ่มแล้วยัง
ลูกปรับไม่เป็นหรือเปล่า
ยายไปลงนั่งตินั่งข้างบน
ที่หลังได้ขา
เออนั่ง
ที่
เอาเลิกสะดวกซะอ่ะอยู่ในก็ดีแล้วอ่ะ
นี่แล้ว
อ้าว Happy Birthday to you
หนึ่ง
สองสาม
เอาไปเที่ยว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าเลยลูก
อธิษฐานเลยลูก เก่งมาก
เย้